โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็คือวันนี้นะครับผมพี่ยีนคือน้อยใจพี่ม่อนนะครับรู้ไหมว่าน้อยใจอะไรตั้งแต่พี่ไปรู้มาก็คือว่าพี่ยินเนี่ยตามจีบพี่ม่อนมาเป็นเวลามาหลายเดือนแล้วนะทุกคนตั้งแต่แบบเลิกจิ้นกับไอ้ปอนมาคือพี่ยินแบบตั้งใจแบบจีบไอ้ม่อนเลยนะแต่ม่อนแบบไม่เคยที่จะเปิดใจเลยทุกคนแต่ว่าพี่ยินก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไรก็แบบพยายามไปเรื่อยพี่ก็เห็นความพยายามนะแต่ว่าพี่ม่อนอ่ะมันยังแบบไปเกาะแกะกับไอ้ปอนอ่ะทุกคนเออก็แบบอยู่กับถ่านไฟเก่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ไอ้ยินอ่ะไปเห็นคลิปใน TikTok พี่อ่ะที่พี่ลงไปที่ไอ้ไอ้ม่อนหอมแก้มไอ้ปอนอ่ะเออมันเป็นคลิปแบบทำเล่นๆนะทุกคนแต่ว่าไอ้ยินอ่ะหึงคือแบบไอ้ยินน้อยใจว่าประมาณว่าแบบว่าไม่สนใจพี่ยินอ่ะทุกคนใช่ไหมหนูนิด
ใช่
ก็แบบเลิกจิ้นกันไปแล้วไอ้ปอนก็มีแฟนไปแล้วทำไมต้องแบบยังไปเกาะแกะยังไปอยู่ด้วยกันไปอะไรอย่างงี้แล้วทีพี่ยินอ่ะพี่ยินจีบแทบตายอ่ะทำไมไม่สนใจเออแล้วตอนนี้หน้าแบบจะแบบว่าพี่ยินน่าจะเสียใจจริงๆเนาะหนูนิดเนาะ
อือฮึ
แต่พี่จะพาไปถามดูว่าพี่ยินอ่ะเขาจะเอาไงแต่พี่รู้สึกว่ามันไม่โอเคทุกคนไม่รู้ว่าจะแบบมาทำคลิปน่ารักด้วยกันได้หรือไม่ทุกคนก็คือพี่ยินแบบมันถอดใจไปแล้วทุกคนทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้พี่ยินนะต้อง support พี่ยินเข้าใจไหมทุกคนให้แบบพี่ยินยืนม่อนให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไอ้ปอนก็มีแฟนไปแล้วอ่ะโอเคแล้วพี่ไปถามไอ้ยินเราเราไปหากันว่ามันอยู่ไหนไงไปไปกันมาดูนี่ไปดูเฮ้ยนั่งทำอะไรตรงนั้นวะ
ตัดเล็บอยู่เนี่ย
นั่งเข้าไปยังไงบ้านเขาออกมาเนี่ยนะไปนั่งทำไม
โอ้ยมันนั่งได้อยู่เขาไม่ว่าอะไรหรอก
ออกมา มานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้ทำไมไปหาไอ้มอน
หาอะไรเขาไปกับคนใหม่แล้วอ่ะ
คนใหม่อะไรมันไม่ได้ไปหรอกลงมาลงมาก่อนเร็วๆนี่ลงมาให้คุยด้วยดิเป็นอะไรทำไมซึมทรงซึมเศร้าวะไม่ใช่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วบ่ เป็นอะไรทำไมไม่ไปหาน้องฮะ
โอ้ก็ดูดิพี่เขาอยากกลับไปหาคนเก่าแล้วผมว่า
กลับกลับยังไงกลับไม่ได้หรอกไอ้ปอนมีแฟนแล้วมันจะกลับไปยังไง
เขาเขาอาจจะกิ๊กกันผมไม่รู้กับเขาไง
มันไม่กิ๊กหรอกไอ้ปอนดูสิลิสาห่วงจะตายไอ้มอนมันก็ไม่เอาอะไรหรอกไอ้มอนมันอาจจะปากแข็งก็ได้ยิน
ขน ขนาดตอนที่ไปหนองคายอ่ะเขายังหอมแก้มกันเลย
เออ มันเป็นคลิปเป็นคอนเทนต์พี่บอกมันหอมเองแต่ว่าไอ้มอนมันก็หอมเต็มใจนะเวลายินทำไมไม่กล้าหอมวะ
นั่นแหละผมก็ไม่รู้ ผมจีบจีบจนท้อจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
ทำไม ท้อตรงไหนไม่ท้อหรอกจะไปท้อใกล้แล้วใกล้เห็นความจริงแล้วไอ้มอนเริ่มแบบมีเรื่องแบบรักแล้วเนี่ยเริ่มจะมีใจให้ยินแล้วนี่ทำไมท้อเร็วจังวะ
การกระทำของเขาพี่เป็นผมผมบั่นทอนจิตใจผมมากเลยแบบนี้นะผมไม่ผมไม่ค่อยชอบพี่ชอบไหมล่ะถ้ามีแฟนแล้วแฟนไปหอมแก้มคนอื่นนะ
ก็ไม่ชอบหรอกไม่มีไม่มีใครชอบหรอกนั่นแหละแต่ว่ามันเราก็มันก็ยังไม่เป็นแฟนเราจริงไหมเออ
Okay.
อืม
มันยังไม่เป็นแฟนเราเราก็ต้องอดทนไงเราต้องจีบให้ได้ก่อนไงทำไมใจท้อท้อใจเร็วจังวะ
ก็ดูเขาไปหอมแก้มกันเหมือนกับเมื่อวานน่ะยังนั่งเล่นเกมด้วยกันเลย
เออ
เล่น Free Fire อ่ะ
ทำไมไม่ไปเล่น Free Fire กับเขาทีนี้
ใช่
ผมเล่นไม่เป็นผมไม่เล่นเกม
<laughs> ไอไอปอนเล่นเกม Free Fire เก่งที่ม่อนชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเอาทุกคนก็คือแบบถ้าลิสาไม่อยู่อ่ะไอปอนก็แบบจะเข้าหาพี่ม่อนโดยตรงเลยเออแต่พี่ม่อนเนี่ยไม่แบบไม่เกรงใจพี่ยินด้วยอ่ะไม่รู้ไม่สนใจเลยแบบคนที่ตามจีบอยู่เขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้อ่ะรู้ไหมว่ามันอยู่ไหน
ผม มันไปเล่นไหนวะ
มันก็ไปด้วยกันเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันก็เป็นพี่น้องกันแหละคิดอะไรมากไปไปคิดเราพาไปดูกันมานี่
เร็วหน่อย เดินเร็วๆหน่อย
นิดมานี่
ใช่
ทุกคนดูมันนั่งอยู่ข้างในนั่นจริงๆไอ้ยินมานี่โอ้โห นี่ไงเย็นนั่งอยู่นี่ไง เฮ้ยม่อน
อ่ะ
มานั่งอะไรตรงนี้ไม่กลัวงูกัดเหรอวะ มันเป็นบ้านร้างไงนี่มาอะไรตรงนี้เนี่ย
เปลี่ยนบรรยากาศ
มาอะไรตรงนี้ฮะ
บรรยากาศใหม่
ไม่เข้าใจว่ะมานั่งอะไรตรงนี้ฮะบ้านมีทำไมไม่ไปอยู่
เอาอันนี้ก็บ้านนะเนี่ย
ไอ้ปอนมึงก็เหมือนกันไหนบอกว่าไม่ชอบพี่ม่อนแล้วมานั่งด้วยกันทำไม
อ๋อก็มานั่ง
มานั่งอันนี้มันคือมานั่งสองคนนะเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั่งกันหลายๆคนอยู่ด้วยกันไอ้ม่อนก็เหมือนกันมึงเห็นไหมพี่ยินไม่พูดกับมึงแล้วเนี่ย
ผมมา
มึงถามดิพี่ยินเป็นไรอ่ะ
พี่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ได้เป็นไรสักหน่อย
อ้าวผมพูดอยู่
มึงอ่ะไม่เข้าใจเลยไม่เป็นอ่ะแสดงว่ามันเป็นคนที่เขาเขารักอ่ะ
เออเข้าใจไหม
มึงจะมาหาไอ้ปอนทำไมไอ้ปอนมันมีเมียแล้ว
อ่าเออ
ไอ้ปอนมันมีลิสาแล้วมึงยังจะชอบเขามึงเป็นกิ๊กเขาเหรอเนี่ยมึงชอบเหรอเนี่ย
จะมาทำไม
เออ
โอ้
เออ
โอ้
ม่อนมึงดูสิ
รุนแรง
มึงดูเอาแฟนมึงอ่ะแฟนมึงโมโหแล้วน่ะ
ไม่ใช่แฟนยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย
มึงไม่สนใจเขาเลยเหรอมึงดูสิมึงไปมึงไปง้อดิมึงไปถามก่อนไป เขาเป็นอะไร
เออไป
มึงไปเลยมึงทำให้เย็นเป็นอย่างนี้นะ
ไป เอออย่าปล่อยให้พี่ยินงอน
ไป
เออ
ถามบ้างเขาเป็นไงเขารู้สึกอะไร
ง้อง้อบ้างคนที่เรารักอ่ะ
มึงเหรอตัวปัญหาเหมือนกันไอ้ปอนแฟนไม่อยู่มึงก็ชอบอย่างนี้
ง้อ
ไปแล้ว
ง้อคนเป็นไหม
ไปคุยกันเลยมึงอ่ะ
เออ งอ โอโอเอโอเอ ง้อยไงพี่ผมง้อไม่เป็น
นั่งนั่งเอาเอานั่งรถเราจะเคลียร์ก่อนนั่ง
นั่ง เออนั่ง
นั่งลง
นั่ง
ไอ้ยินนั่งก่อนเราจะถาม
ไม่นั่งได้ไหมไม่นั่งได้ไหม
นั่งต้องนั่งนั่งด้วยกันนั่นแหละ
ทำไม
นั่งลง
นั่ง
อย่านั่งไกลกัน อุ้ยตะปู
ทำเหมือนรังเกียจ
เออตะปูเห็นไหม
เรามันก็จิ้มดอก
ให้มันจิ้มไปเลยแค่นี้มันไม่
เป็นบาดพยักใจ
ปังปอนนั่งลงดิ
ตายหรอก แค่นี้มันไม่ตายหรอกไม่เป็นไร
โอ้ดูสิปอน มึงรู้ไหมว่าทำไมยีนแบบเป็นงี้ไอ้ยีนอ่ะมันหึงไอ้ม่อนไง
ทำไมอ่ะพี่ ใช่ไหม
หึงไอ้ม่อนว่าไอ้ม่อนอ่ะมาเล่นกับมึงอ่ะทั้งที่แบบมึงมีแฟนแล้วอย่างเงี้ยแล้วไอ้ยีนอ่ะคือไอ้ม่อนมันไม่สนใจไอ้ยีนไง
ก็ก็แค่เล่นกับน้องเอง
แล้วเนี่ยไอ้ยีนไปเห็นคลิปที่ไอ้ม่อนหอมแก้มมึงด้วยอ่ะ
คอนเทนต์ คอนเทนต์ พี่แหละเป็นคนสั่ง
สั่งก็ใช่ก็รู้ว่าคอนเทนต์แล้วก็มึงอ่ะไม่ยอมใจอ่อนให้พี่ให้พี่ยีนสักทีไอ้ยีนตามจีบมึงมากี่เดือนแล้วมึงว่าหนึ่งถึงสองเดือนแล้วมึงยังไม่ใจอ่อนเลย
เออ โอ้ อย่าว่าหนึ่งถึงสองเดือนผมว่าปีแล้วไป
มึงไม่สนใจเลยว่ายีนเป็นอะไร
เออไม่ไม่ยอมใจอ่อนเลย เป็นพี่ไง
มึงก็คิดแต่เป็นพี่ถ้ามึงถ้ามึงคิดอย่างนี้ต่อไปยีนมันจะ มันจะเลิกจีบมึงจริงๆแล้วนะถ้ายีนเลิกจีบจริงๆเนี่ยมึงจะเสียใจไหมเนี่ยก็พูดกัน
อืม ไม่รู้ผมว่าพี่บอกพี่มอนนี่เฉยช้ามาก
ผมไม่ติดใจอะไรหรอกปอนไปเล่นกับไอ้ปอนก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เขาเขาอยาก
ฮะ
ไอ้ปอนไอ้ปอนยังไงไอ้ม่อนไปเล่นไอ้ปอน
เขาไปเล่นด้วยกันก็ช่างเขาผม
ปังปอนมีสองคน
ผมไม่ได้ อะไรกับไอ้ปอนหรอก
เออ
แล้วแต่แล้วแต่ม่อนอ่ะถ้าอยากไปเล่นก็ไปผมไม่ได้ว่านะไปเลย
เฮ้ย
เขาไม่งอนแล้วนะเขาไม่เขาไม่ตามมึงแล้วนะม่อนนั่นแหละคิดว่าตัวเองหล่อแล้วแม่งเลือกได้อ่ะ
ก็แค่เล่นกับน้องเล่นกับหนู
นั่น พูดอะไรออกมา
แล้วดูการกระทำที่มึงทำกับพี่ยินดิพี่ยินบอกแบบทำคลิปบอกให้หอมแก้มพี่ยินมึงยังไม่กล้าหอมเลยแต่ไอ้ปอนเดี๋ยวมึงหอมเอาหอมเอาอ่ะ
เออ
เอา
พี่ยีร้องไห้แล้ว
ไม่ร้องไห้หรอกพี่ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
เออ
แต่เขาเขาจะเล่นด้วยกันก็ช่างเขาเกี่ยวกับพี่แล้วทีนี้
อย่าอย่านับผมรวมนะผมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวได้ยังไงตัวเองก็มา
ก็แค่พี่น้อง
ไปคุยเลยมึงไปคุยเลยมึงไปถามมึงถามเลยนี่เป็นอะไรทำไมเป็นอย่างนี้มึงก็ถามดิมึงจะให้พี่บอกมึงทุกอย่างเหรอ
พี่เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรหรอถ้าอยากไปเล่น
ไปนั่งใกล้ๆกันสิพี่ม่อน
ถ้าอยากไปเล่นกับปอนก็ไปพี่ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
นะเขาบอกไม่ได้เป็นไร
มึงอ่ะไม่มึงไม่สนใจมึงไม่ใส่ใจเขาเลยไม่เป็นไรมึงก็ถามแค่นี้จริงๆไง
เอาก็เขาไม่เป็นไรทำไงอ่ะไงอ่าลึกๆมันจะเป็นก็ได้
มึงถามไอ้ปอนเนี่ยไอ้ปอนมีแฟนเนี่ยแฟนบอกไม่เป็นแสดงว่ามันเป็นใช่ไหมปอน
เออไม่เป็นแต่ว่าเป็นมากอ่ะ
เออมึงดูสิมึงคิดดิมึงสายตามึงดูไหมว่าเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อ ถ้าไม่งอก็จะงอนอยู่นั่นแหละ
เอาสรุปง่ายๆเลยไอ้ยีนเนี่ยก็คือแบบพูดให้ยีนพูดดีกว่าพูดให้มันนี่พูดได้พูดตรงๆเลยแบบว่าเป็นอะไรทำอย่างนี้
ให้ผมพูดอะไรอีก
ต้องพูดต้องพูดมันไม่รู้เรื่องคนไหนมันมันโง่ไง
ทุกคนก็เห็นกันหมดแล้วในช่อง
เกินไป มันปึก
ไม่ไม่ไม่ยีนคือพูดตรงๆให้มันเข้าใจดิ
ที่จริงน่ะพี่อะตามจีบม่อนมานานแล้วทุกคน
ประมาณหนึ่งถึงสองเดือนแล้วใช่ไหมยีน
ติ๊กต็อกอะไรพี่ก็เป็นฝ่ายลงคนเดียวตลอดทุกคนจะสังเกตเห็นเลยว่าช่องพี่ม่อนไม่เอาไม่เอาพี่ลงเลย
เออ
ลงอยู่มีอยู่
มีอะไรของพี่ของพี่ก็ลงเยอะกว่าม่อนอีกไงม่อนไม่ค่อยลงด้วยอ่ะพี่
อันนี้คือน้อยใจแล้ว
เอาก็ว่าไม่ค่อยถ่ายไง
ก็ท้อเลย พี่ก็เหนื่อยเป็นนะเว้ยยิ่งมาทำแบบนี้อีกยิ่งไปหอมแก้มก็รู้ก็ไปจิ้นตอนนั้นก็จิ้นกับไอ้ปอนอยู่ใครจะชอบอ่ะถ้ามีแฟนเก่าไป
คอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์แต่เสือกหึงจริงเอาเอาง่ายๆก็คือสิ่งที่พี่มองมามันไม่ได้หึงหรอกแต่ว่ามันเป็นทำนองแบบว่าเสียใจไอ้ม่อนไม่สนใจไอ้ยีนไงน้อยใจแบบว่าจีบมาหลายเดือนแล้วอ่ะไม่สนใจเขาเลย
เสียใจ น้อยใจ น้อยใจ
มึงก็ยังไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
ทำอะไรล่ะพี่ผมไม่รู้
มึงมีแต่เอาแต่ไม่รู้ไม่รู้อ่ะถ้าวันหนึ่งไม่มีพี่ยีนอ่ะมึงจะทำไง
ปกติก็พี่อยู่แล้ว
มึงต้องพูดดิถ้าวันหนึ่งไม่มีพี่ยีนมึงจะทำยังไง
ทำไงอ่ะ
กูถามมึงมึงจะมาถามกูทำไมอ่ะ
เขายังคิดไม่ได้เลยพี่อย่าไปคิดแทนเขา
เอา ก็ก็ก็เอาก็ไม่รู้
ปอนหลบมาก่อนให้เขาเคลียร์กันนิดหลบมาก่อนอย่าไปนั่งเฮ้ยปรับความเข้าใจกันดีๆดิเฮ้ย
ใช่ครับเดินเข้าไปดีๆเดินไปนั่น
เอาดีๆคลิปนี้จะเอายังไงกันไอ้ยินคือจะไม่จะไม่แบบเอาดีๆกับไอ้มอนแล้วใช่ไหม
ก็ผมผมไม่ได้คิดอะไรผมถ้าให้โอกาสได้ผมก็อยากให้โอกาสนะ
เติบเข้ามา เติบ จะพึ่งเติบเข้ามาก่อน
ไม่อยากให้ไปทำแบบนั้นอีกไง
หยับเข้ามาอีก
ไปหอมแก้มโอ้ใครเป็นใครใครก็ไม่ชอบหรอกไปหอมแก้มแฟนเก่าอะไรแบบนี้ใครก็ไม่ชอบ
แฟนเก่าอะไรยังไม่ได้เป็นแฟนน้อง
ไม่รู้พี่ไม่รู้ด้วยหรอกเพราะพี่เข้ามาได้สามสี่เดือนนี้พี่เข้ามาเจอพี่ก็ชอบแล้ว พี่ชอบของพี่ม่อน
ตกลง ตกลงเอาเอาเอาแค่ง่ายสั้นๆเลยตกลงจะเอาไงกันเนี่ย
ผมอะพร้อมให้โอกาสอยู่แต่ว่าม่อนจะทำยังไงต่อไปอะถ้าทำแบบเก่าผมว่าไม่ดีแล้ว
ม่อนมึงเอาจริงใจได้มึงจะมึงจะเปิดมึงจะเปิดใจให้พี่ยินได้จังกูถามดิยินมันจีบมาหลายเดือนแล้วนะเว้ย
เยอะ
มึงตอบให้แบบเขามีกำลังใจต่อไปถ้าแบบมึงไม่เปิดใจจริงๆเนี่ยไอ้ยินสิ่งที่พยายามมาคือศูนย์เปล่านะเว้ยศูนย์เปล่าแล้วทีนี้คนมันใจถอดมันไม่จีบมึงอีกเลยนะมึงอย่าเสียใจที่หลังนะเว้ย
เขาชอบเราแต่แรกแต่เราไม่ได้ชอบพอทีหลังมาเขาไม่เขาไม่ได้ใส่ใจเราเราจะเสียใจ
เออไอ้ปอนเนี่ยมันโดนแล้วเดี๋ยวเพราะว่าไอ้ม่อนทิ้งไอ้ปอนน่ะตอนแรกไอ้ปอนก็อย่างนี้แหละเรียกแฟนสุดท้ายแล้วคิดถึงม่อนใช่ไหมปอน
อืม ผมมีแฟนแล้ว
เออไอ้ปอนมีแฟนแล้วดีเอาเชียร์กันเชียร์กันมึงคุยกันดิถ้ากูไม่มาคุยมึงคือไม่ได้คุยกันเลยนะเว้ยกูก็มีงานทำของกูนั่นนี่
พี่ถามเขาเลยผมก็พร้อมให้โอกาสเสมอแหละ
ถามอะไรล่ะครับ
ผมแค่อยากบอกว่าผมไม่ชอบพี่ม่อนไปทำแบบนั้น
เออ
เออทีหลังจะไม่ทำก็ได้
เออพูดดีๆขอโทษเป็นไหม
ขอโทษ
เอ
Okay.
อ
พี่บอยบังคับตอนนั้นน่ะ
กูผิดอีกแล้วใช่ไหมตอนนี้กูเป็นคนผิด
ใช่
มึงหอมเอง
พี่บอยบังคับไงคอนเทนต์เลยคอนเทนต์เดี๋ยวรีบสายกลับมารีบหน่อยรีบหน่อยเออ
เออ อันนี้คือใส่ใจพี่ยินอยู่ใช่ไหมเนี่ยตกลงคือใส่ใจไหม
ใช่ใส่ใจอยู่
เออแล้วรักยังทีนี้
แล้วนิดนึงก็ได้
เออเออ นิดนึงก็ยังดีอย่างน้อยไอ้ยินก็เริ่มคลายเครียดออกมาอยู่
เต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่
อืมยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ไอ้ยินไอ้ยินยิ้มปุยิ้มปุ
ให้ให้
ไม่ได้ยิ้มไม่ได้ยิ้ม
ย เฮ้ยไอ้วันบอกว่ารักไอ้ยิ้มเหรอทุกคน
ไม่ได้ยิ้ม
เกือบแล้วเกือบเขาใจถอดแล้วถ้ามีครั้งหนึ่งไอ้ยิน
กี่เปอร์เซ็นต์เนาะกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ถ้ามีถ้ามีอีกครั้งหนึ่งผมไม่เอาแล้วนะผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาด้วยละ
เต็มร้อยอ่ะ
ม่อนเห็นไหมถ้ามีอีกครั้งหนึ่งแบบมึงต้องเปิดใจแล้วนะต่อไปต้องคบกันจริงๆแล้วนะเว้ย
เหรอ
เล่นไม่ได้แล้วนะเว้ยต่อไปถ้าไอ้ยินใจถอดคือไม่มีอีกแล้วนะเว้ย
เออเสียเสียใจที่หลังไม่ช่วยนะ
เออมึงมาเสียใจทีหลังไม่ได้นะเว้ย
เออ
เออ
ยินไปส่งทุกวันไปส่งบ้านทุกวันทุกวันเนี่ยมึงเคยคิดไหมว่าเขาแบบทำดีมึงแค่ไหน
เอาไม่ไม่
มึงไม่เคยคิดไงมึงไม่รักเขาอ่ะถ้าไม่รักก็บอกไปเลยบอกไปเลยว่าไม่รักอ่ะบอกไปเลยไม่รักยิน
ก็ก็คิดแค่ว่าเออ แค่ว่าพี่ พี่มาส่งน้องไงครับ
เออถ้ามึงพูดอย่างนี้มึงก็บอกยินไปเลยว่าไม่ได้รักทีนี้บอกเลยว่าไม่รักม่อนไม่รักยิน
เออ
บอกเลยว่าไม่รักยิน
ไม่รักมัน
ยินจะได้ไม่พยายามไงจะได้อยู่แบบถูกไงที่มึงที่แบบมึงอยากให้เป็นพี่ก็คือเขาจะเป็นพี่เลยเอางั้นเลยไหมล่ะ
ไม่รู้สิ
ปอนเชียร์ให้เขาเข้าใจกันนี่ปอน
แล้วโอเคนะครับผม
เฮ้ยอย่าพึ่ง
พี่ให้โอกาสนะ
ได้
พี่ให้โอกาสม่อนนะแต่ว่าถ้าม่อนทำแบบแบบนี้อีกอะคือพี่ไม่เอาแล้ว
เออ
พี่ไม่เอาแล้วต่อไปถ้าม่อนทำแบบเก่านะแต่พี่ให้โอกาสม่อนแล้วต่อไปม่อนจะทำยังไงก็ให้เขาคิดเอา
สับ พี่ยินเป็นคนมีเหตุผลนะครับทุกคน
เอออ่ะไอมอนแล้วมึงยังไงต่อ
ยังไงอะพี่
มึงก็พูดอย่างนี้มึงไม่เคยมีความคิดอะไรเลย
เอ้า ก็ก็ผมไม่รู้
มึงไม่รู้ตลอดเลยถามอะไรไม่รู้ไม่รู้มึงมึงเป็นหนูนิดแล้วนะนี่
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้เนี่ยจะเป็นหนูนิด
ต่อไปมึงจะทำยังไง
หนูนิดช่วยพี่ด้วย
เอออะไรช่วยยังไง
โอ้โหอ่ะก็สรุปเอาง่ายๆเลยก็คือ
เออ
ไอ้ยีนอ่ะตอนนี้คือไม่พอใจมึงแล้วไอ้ม่อนเข้าใจไหมเออไอ้ยีนคือไม่พอใจแล้ว
จากรักเต็มร้อยมันจะเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันเหลือห้าสิบต่อไปมันเหลือศูนย์นะเว้ยแล้วต่อไปมันจะจะไม่มีคนที่ไปส่งมึงจะไม่มีคนที่ใส่ใจมึงเท่าไอ้ยีนแล้ว
เออ
Okay.
เพราะว่าไอ้ยีนรักมึงที่สุดแล้วเข้าใจไหมถ้ามึงยังคิดไม่ได้ต่อไปก็คือวันไหนที่มึงไม่มียีนจริงๆอ่ะมึงจะเสียใจวันนั้นเลยกูพูดแค่นั้นแหละอ่ะ
ใช่ใช่ที่สุด
โอเค ปิดคลิปเลยปอน
โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ม่อนกับพี่ยินด้วยนะครับผม
เออโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปกัน
คลิปหน้าไปกัน